เฮ้ยเพื่อนรักทุกคน คลิปนี้หรือทริปนี้ผมจะพาทุกท่าน มาสู่ วังนาคิน นั่นคือคำชะโนดครับ จังหวัดอุดรธานีนั่นเอง เมื่อเราเดินทางมาเนี่ยต้องบอกว่าสองฝากฝั่งก่อนที่จะถึงนะครับคำชะโนดเนี่ย โอ้โห พ่อค้าแม่ค้านะครับ มีการฝักมือร้องเรียกนะครับ ก็คือการซื้อ เครื่องสักการะหรือใบสีสู่ขวัญต่างๆเนาะหรือใบสีที่เป็นรูปพญานาคเนี่ยยาวมากๆเลยเป็นกิโลเลยนะแล้วผมก็เลือกซื้อที่ด้านหน้านั่นเองและส่วนหนึ่งเพราะว่ามันมีที่จอดรถไว้บริการเราด้วยนั่นเองครับแล้วก็ไม่ได้เสียค่าจอดรถเนาะนะเมื่อเดินเข้าสู่ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีบางคนก็จะแต่งรูปนะครับแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นอาจจะเป็นทรงพญานาคต่างๆแล้วก็ด้านหน้าประตูก็จะมีการถ่ายรูปเนาะครับก่อนที่จะทางเข้าและกันนี้ครับเราเดินทางมาเรื่อยๆเราก็มาเจออันนี้คือต้นคำชะโนดนั่นเองนะฮะแล้วก็มันก็จะมีเขาเรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เขาเรียกว่าการสักการะในจุดแรกเลยการสักการะในจุดแรกเนี่ยมันเป็นการสักการะนะครับเขาเรียกว่า ปู่พญานาคินต่างๆเนาะครับหรือเท้าต่างๆนะครับหรือนะครับ ท่านพญานาคต่างๆเนี่ยในจุดเนี้ย ครับพี่ๆครับเขาก็วางในเครื่องสักการะเนาะนะครับมีการอธิษฐานนะครับมีผู้บอกกล่าวนะครับว่าจะต้องอธิษฐานอย่างนี้นะแล้วก็มาในจุดที่2นั่นคือต้นไม้พันปีนะครับอันเนี้ยนะครับคือต้นกงกลางพันปีนะฮะที่เป็นต้นไม้ใหญ่นั่นเองแล้วก็เห็นไหมนะเนี่ยเราก็เอาเครื่องสักการะมาอีกหนึ่งจุดเมื่อมาถึงอีกหนึ่งจุดเราก็เดินทางไปเรื่อยๆเพราะว่าอย่างนี้ครับในป่าคำชะโนดเนี่ยเป็นป่าชายเลนนั่นเองแล้วก็จะมีลูกศรเนาะนะครับบอกไปในส่วนต่างๆและอันนี้ครับนางแบบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเองคุณกาลินะฮะนี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับอีกหนึ่งจุดสถานที่นะครับที่คนมาเขาเรียกว่าเอาน้ำเนี่ยครับที่ไหลออกมาเนี่ยมาลูบหน้านะครับพรมตัวพรมหัวนะครับคิดว่าเป็นการปกป้อง ปกภัยต่างๆนั่นเองนะฮะเนี่ยเห็นไหมนะฮะตัวผมก็เหมือนกันครับผมก็ทำเหมือนทุกคนนะก็ สบายใจนั่นเองครับแล้วมาอีกหนึ่งจุดนะอันเนี้ยเป็นจุดที่ทุกคนเนี่ยมาขออธิษฐานนะครับที่ติดกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าถ้าตั้งเหรียญนะและอธิษฐานสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นตั้งเหรียญของเราเนี่ยให้มันอยู่กับที่ผมมาตั้งนานเหลือเกินแล้วบางคนตึ๊บฮะอยู่เลยนะแล้วก็ขอเป็นดังจิตดลใจให้สำเร็จลุล่วงตามประการต่างๆเหล่านั้นแล้วเราก็เดินทางไปเรื่อยๆครับนะตามทางที่แบบเฮ้ยทางก็เดินได้ดีนะฮะเพราะมันเป็นทางไม้เนี่ยอยู่บนเขาเรียกว่าป่าชายเลนเนาะครับเดินไปเรื่อยๆก็ถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะฮะมันกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะแล้วก็ไปสู่ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยพี่ครับแต่ละจุดเนาะก็มีการไหว้แล้วมีแต่ละจุดเนี่ย ต้องบอกว่า ดูแล้วน่าตื่นเต้นนะครับน่าตื่นเต้นถ้าเป็นกลางวันเนี่ยก็ตื่นเต้นมากแต่ถ้าเป็นกลางคืนล่ะนะครับเป็นกลางคืนก็ผมคิดว่าน่ากลัวเลยทีเดียวอันนี้เขาเรียกว่าท้องพระโรงนะครับปู่ย่าเห็นไหมนะเนี่ยเรามาสื่อถึงอีกจุดหนึ่งนะครับท้องพระโรงที่เขาบอกว่าเป็นท้องพระโรงของพญานาคนะครับนะแล้วก็จะมีพญานาคเนี่ยออกมาไหว้นะครับแหวกว่ายตามพื้นที่ต่างๆนั่นเองและนี่คือคลิปนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆแล้วผมก็ได้เห็นวัฒนธรรมนะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็นี่เพราะฉะนั้นผมจะต้องกลับมาที่นี่อีกหนึ่งครั้งนะครับเพราะชื่นชอบและชื่นชมมากๆแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับปกป้องคุ้มภัยพี่ๆทุกท่านเลยถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับมา ให้กำลังใจทีมงาน Mos Diamond